สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้เสนอตอน ลาบไก่พี่น้อง นี่ลาบไก่ ยายทองเอาหนังไก่ใส่น้ำเอาเนื้อใส่น้ำลาบไก่มีค่ะ ข้าวคั่ว ต้นหอมผักชีสะระแหน่แล้วก็พริกป่น พริกป่นยายทองก็คั่วเอง อันข้าวคั่วยายทองก็คั่วเอง ไก่ก็สับเอง ยายทองอัน สวัสดีพี่น้องสุขูสุคนนะพี่น้อง ยายทองก็สิพาพี่พาน้องไป ลาบไก่ ก่อนสิไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่ได้ พลาดคลิปใหม่ๆของยายทองเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทองทำคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง อันมื้อนี้ยายทองพาพี่พาน้องมาลาบไก่กินพี่น้องเนี่ย เนื้อไก่กับหนังไก่ใส่รวมกันพี่น้อง ใส่รวมกันเนาะจ้ะ ก็สิมาเฮ็ดกินแซ่บๆแบบอีสานอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ เดี๋ยว อัน ไป คั่วไก่ก่อนเนาะพี่น้องคั่วให้สุกก่อน ขั้นตอนแรกก็คั่วไก่ก่อนพี่น้อง รอสุกก่อนพี่น้อง รอให้สุกก่อนจ้า คือลวกให้น้ำมันออกก่อนพี่น้อง ให้น้ำกำลังออกพี่น้อง อีกแป๊บหนึ่ง ให้น้ำไก่ออก ให้น้ำไก่ออกมันก็สิเป็นลาบไก่ ไก่สุกแล้วพี่น้อง ก็สุก ให้น้ำไก่ออกจักหน่อยมันสุกพี่น้อง สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วเราไปปรุงกันเลยบัดนี้ ไปปรุงกันเลย เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็ปรุงเครื่อง ใส่พริกนี่พี่น้อง ใส่พริกไป ข้าวคั่วหน่อย ใส่หัวหอม คนไปด้วยกันเลยพี่น้อง ใส่ชูรส น้ำปลาหน่อย คน บีบมะนาว แล้วก็คน แล้วก็ชิม แซ่บ เสร็จแล้วก็ยกเสิร์ฟ โอ้ย แซ่บพี่น้อง ผู้ใดมักส้มมักเปรี้ยวก็ใส่เอา เพราะว่ายายทองบ่มักส้ม ส้มน้อยๆ ยายทองมักส้มน้อยๆ พี่น้อง ส้มนิดๆ เสร็จแล้วก็ยกลง ยกเสิร์ฟพี่น้อง เสร็จแล้ว ตาแซ่บบ่พี่น้อง ลาบไก่พี่น้อง ลาบไก่แซ่บๆ นำกันพี่น้อง แซ่บๆ อร่อยมากๆ พี่น้อง น้ำลายไหล ยังกัน ไปแล้วพี่น้อง